ฉันแต่งหน้าแบบสวยเป๊ะปังเสร็จแล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ ฉันแต่งบนกระดาษ แต่ก็คงอีกไม่นานหรอก เร็วเข้า ก่อนที่อาจารย์อาเดลจะมา อุ๊ยอุ๊ยของขวัญนี่ โลชั่นสูตรพิเศษซะด้วยเซอร์ไพรส์จัง กลิ่นก็หอมหอม หน้าฉันเป็นอะไรไปเนี่ย พอกันที ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป ต่อไปนี้ห้ามแต่งหน้าที่มหาลัย เครื่องสำอางนี้มันมาจากไหนกันเนี่ย ขอดูให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยสิ เอาอ้าวฉันตาฝาดหรอกแล้วเนี่ย เขาส่งข้อความมา ทำไงดีล่ะสเตซี่ ฉันมีเดทหลังเลิกเรียน แต่ว่าฉันยังไม่พร้อมอ่ะ โอ้โอไม่ต้องห่วงไป ฉันมีลิปสติกจ้ะทาดา ติดลิปสติกบนรองเท้าที่ส้นหัก โดยทำขึ้นมาจากลิปสติก ใช้ดินแห้งเองเป็นฐาน ติดลิปสติกลงไปแทนที่ส้น ระบายดินให้เป็นสีดำ ตามด้วยน้ำยาเคลือบเงาอะคริลิก ว้าว ขอบใจนะ เลิกบ้ากันสักที สเตซี่ ออกไปจากห้องเรียนเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องลงไม่ต้องเรียนกันแล้ว เชื่ออาจารย์อเดลนี่ใจร้ายชะมัด ทุกๆคนจะต้องรู้เรื่องนี้ ฉันจะต้องเขียนบนกระจก ได้เวลาพักกลางวันสักที ก๊อกก๊อกเอาอมยิ้มมาส่งครับ ของหนูค่ะ กำลังรออยู่เลย นี่ครับของที่คุณสั่ง ขอบคุณค่ะ ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ เขาเอาเครื่องสำอางมาส่งแฮะ นั่นคือจุ๊บะจุ๊บเหรอ ก็ไม่เชิงหรอก เริ่มจากผสมลิปบาล์ม2อันรวมกันเป็นอันเดียว แล้วติดก้านอมยิ้มลงไป ห่อด้วยกระดาษที่มีโลโก้จุ๊บะจุ๊บ นี่คือลิปกลอสปลอมตัวมาจ้าโอ้แย่แล้วสิอาจารย์อเดลมา ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย นั่นอะไรนะ อมยิ้มค่ะงั้นก็กินซะ <laughs> ยำๆอร่อยค่ะ โปรดจำเอาไว้นะเด็กๆการที่พากันแต่งหน้าจะจัดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้พวกเธอฉลาดขึ้นหรือว่าช่วยให้พวกเธอสอบผ่านหรอกนะนี่คือตัวอย่างคนที่ฉลาดที่สุดในมวลมนุษย์โลกเห็นอะไรไหมเขาไม่พากันแต่งหน้าจ้านี่คือคนที่พวกเธอควรจะเลียนแบบมีสมองที่ปลอดโปร่งโดยไม่ต้องแต่งหน้า โอ้ยฉันเบื่อคำสอนพวกนี้จังอาจารย์อเดลจะต้องได้รับบทเรียนซะหน่อยคุณลุงไอน์สไตน์คะอย่าโกรธกันเลยนะคะแบบนี้ลุงดูดีมากเลยค่ะ ขอย้ำนะโดยเฉพาะพวกสาวๆห้ามแต่งหน้าที่มหาลัยเนดูบุคคลที่น่าทึ่งคนนี้สิว้ายอย่าดูนะห้ามดูเด็ดขาดเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยรับไม่ได้จริงๆ <laughs> เอาไฮไฟกันหน่อยจ้ามันตลกกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะเนี่ย ช่วงพักคือโอกาสที่ดีที่จะเซลฟี่อะไรกันเนี่ยสิวเม็ดเบิ่มเทิ่มเลย อ่ะนึกออกละฉันมีต้นไม้โปรดอยู่ในห้องเรียนนี่นา วางก้อนโฟมลงในกระถางต้นไม้ แล้ววางผ้าสักหลาดทับตามด้วยแผ่นพลาสติกใส ติดฟองน้ำสีเขียวใต้ใบไม้ของต้นไม้ปลอม แล้วก็ติดกระจกอันเล็กๆเสียบต้นไม้ลงในกระถาง โรยแป้งบนพลาสติก แล้วพ่นแลบบิ้งแอลกอฮอล์ลงไป ผู้ช่วยสีเขียวตัวน้อยจะช่วยปกปิดสิวของฉันเอาไว้ โอ้โห โกดี้ทำได้ยังไงนะไหนๆฉันก็อยากจะลองบ้างจังแต่ว่ามันจะต้องทำยังไงล่ะ ว้ายอาจารย์อเดลมาโน่นแล้วทุกๆคนกลับมานั่งที่แล้วก็เริ่มเรียนกันได้แล้ว จะต้องมีคนไปล้างหน้าซะหน่อยแล้วล่ะ ผลงานชิ้นแรกของเชคสเปียร์ที่ยังคงอยู่จนถึงณตอนนี้มีมาตั้งแต่ปี 1592 อุ้ยน่าเบื่อจังเลยฉันจะปิดอยู่แล้ว อ๋อเนอะมีฉันหลับไปจริงๆ ฉันดูแย่มากเลย จะต้องเอากระปุกโพสต์อิทออกมาแล้วล่ะ และใต้กระดาษโน้ตนี้ก็มีแผ่นแปะดวงตาอยู่พวกมันมักจะช่วยฉันได้เสมอ วางแผ่นแปะตาเอาไว้ที่ก้นกระปุก ตัดโพสต์อิททั้งปึกแล้วใส่ลงในกระปุก จากนั้นก็ปิดฝา จากนั้นก็ติดฉลาก เฮ้นี่เธอ โอ้โห โกดี้ ขอบ้างได้ปะ ได้เลยจ้ะ อันนี้จ้ะ ฉันไม่เคยเห็นแผ่นแปะตาแบบนี้มาก่อนเลย แต่ว่าฉันชอบมันนะ ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นไปกว่าชั่วโมงเรียนศิลปะแล้วล่ะ จะหมดเวลาเรียนกันแล้ว อ้าว ลงสีกันได้ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ แต่ว่าสีเทียนพวกนี้มีความพิเศษ ระบายสีเครื่องสำอางชนิดดินสอให้เข้ากับสีเครื่องสำอาง ติดฉลากสีเทียน แล้วนำไปใส่ในกล่องสีเทียน ฉันจะเขียนคิ้วให้เข้ากับสีเสื้อผ้า พอลลี่เอ้ย วาดรูปเสร็จหรือยังฮะ ค่ะค่ะ อาจารย์อเดล จะให้หนูวาดรูปอาจารย์ดีไหมคะ อยากจะลองก็ได้นะ เสร็จแล้วค่ะ อาจารย์ชอบไหมคะ โอ้โห พอลลี่ สวยจังเลย ฉันจะติดเอาไว้ตรงนี้ทุกๆคนจะได้เห็นไง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ฉันจะมีภาพเหมือนของตัวเองกับเขาด้วย <laughs> วิชาเนี่ยเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยฮะ แต่ว่าฉันมีตัวปั๊มเจ๋งๆด้วยล่ะ ใช้มีดร้อนๆหั่นตัวปั๊ม แยกชิ้นส่วนอายไลเนอร์ที่ใช้แล้ว แล้วทากาวติดเข้าไปในแท่งกาว ติดฉลากก็เสร็จเรียบร้อย และอาจารย์อเดลก็ไม่ทันสังเกตเห็นซะด้วยซ้ำ ดาวบนข้อมือของฉันนี่ดูสวยจัง แล้วก็ปั๊มบนแก้มด้วย <laughs> ทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ น่าสนใจแฮะ ฉันอยากจะได้รอยสัก ฉันก็ด้วย ใจเย็นๆใจเย็นๆฉันก็อยากจะได้ดาวเหมือนกัน สองดวงไปเลยยิ่งดี <laughs> เล็บฉันหักซะแล้ว แต่ว่าฉันมีแต่ใบเล็บ หั่นตะไบให้มีขนาดและรูปร่างเท่ากับใบมีดคัตเตอร์ เสร็จแล้วใส่เข้าไปในด้ามมีดคัตเตอร์ ทำอะไรน่ะ ที่นี่ไม่ใช่ร้านทำเล็บนะ ในที่สุด เล็บของฉันก็สวยเป๊ะปังสักที ไหนขอดูหน่อยสิ ตะไบเหรอ ไม่เลวนี่ เสร็จแล้วค่ะ ครูไม่ชอบเล็บแบบนี้ เธอจะต้องทำใหม่ คราวนี้จะต้องเรียบร้อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก่อน ครูจะยึดตะไบนี้เอาไว้ เอาโลชั่นหลอดใหม่ไปให้กับอาจารย์อาเดลดีกว่า เธอจะได้หายโกรธเราไง อะไรกันเนี่ย โลชั่นอีกแล้วเหรอ ก็ได้ ฉันจะรับไว้ ฉันจะลองใช้ดูแล้วกัน ว้ายเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ฉันแพ้โลชั่นเหรอ แล้วจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยอาจารย์อเดลหนีกันแล้วเข้า พวกเธอหลงกลจนได้ ไฮไฟ นี่เป็นมุกแกล้งนักเรียนที่สุดยอดไปเลย คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่า คุณจะแอบเอาเครื่องสำอางไปที่มหาลัยด้วยวิธีไหน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสุดเฮฮาตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ